ครับก็สวัสดีครับผม Joey Sapphire ครับ เดี๋ยวนี้ก็จะมาลองแนะนำเนาะ การใช้ Hammer on Pull off นะครับในสเกลเนาะของคีย์ D นะครับ เนาะเดี๋ยวลองดูนะครับ นะครับวิธีการเนาะอย่างที่ผมชอบใช้นะครับ ในสเกลนะครับเวลาใช้โซโล่นะครับในแต่ละเพลงเนาะ Hammer on Pull off มันก็เป็นสิ่งที่สำคัญเหมือนกันนะครับ ในการที่เราจะมาใช้เพราะว่า มันก็จะได้รู้ว่าเป็นวิธีการเล่นของเรา แล้วก็เป็นตัวตนของเราเนาะ เพราะว่าเวลาแกะไปเล่นให้เหมือนคนอื่น มันก็ไม่ใช่เราครับมันก็เป็นคนอื่น ผมก็เคยแกะเพลงมาก่อนเนาะ ไม่ว่าจะเป็นเพลงร็อกไทยเพลงฝรั่งนะครับ เพราะว่าผมเกิดจากการเล่นเบสมางั้นเรื่องเสียงเรื่องการคุมนะครับเสียงนะครับ ที่ให้มันเป็นไปตามดนตรีนะครับ เป็นตามจังหวะกลอนเนี่ยผมค่อนข้างจะถนัดเพราะว่าผมก็ฝึกมานานแล้วตรงนั้นครับตั้งแต่มัธยมแล้วนะครับ จนถึงมหาลัยนะครับ แล้วก็หยุดเล่นไปนะครับแต่ตอนนี้ก็ต้องมาเล่นกีตาร์นะครับ เพราะว่าเบสก็ยังต้องเล่นครับในการใช้การบันทึกเสียงนะครับ สร้างลายเบสขึ้นมานะครับ ในแต่ละเพลงก็จะไม่เหมือนกัน เดี๋ยวไว้ เดี๋ยวก็ค่อยจะเริ่มยกตัวอย่างเพลงนะครับ ว่าเล่นทางเดินเป็นแบบนี้โน้ตใช้แบบนี้นะครับ จังหวะเป็นแบบนี้เนาะวันนี้มาแนะนำก่อนวิธีการใช้นะครับ Hammer on Pull off เห็นไหมเนี่ย ก็อยู่ประมาณนี้นะครับ วิธีการใช้เนาะ อยู่ในเพลงซึ่งตอนนี้ผมก็ใช้เยอะอยู่บางบาง บาง lick กีตาร์ก็ค่อนข้างจะยากมันก็ต้องฝึกเหมือนกันนะครับ อย่างเงี้ย อย่างเงี้ยนะครับ เนี่ยค่อนข้างจะเร็วนะครับ แล้วก็ต้องลงมาเป็น sequence อีกเหมือนกันนะครับ ใช้อยู่ในเพลงกันอย่างก็ยกตัวอย่างเลยเพลงยังยังไม่ได้ออกนะครับ แต่เร็วๆนี้เดี๋ยวจะอัดแล้วนะครับ ล้มนะครับยังรู้ลุกนะครับ อย่างเงี้ย เพลงนี้ค่อนข้างยากนะครับโซโล่เกิดจากการ improvise ขึ้นมาก่อนเลยนะครับ มีครบสูตรยกเว้นไม่มีอย่างเดียวคือ tapping นะครับ มี speed picking นะครับ มี sweep picking นะครับ ครบเลยนะครับในเพลงนี้ยกเว้นแค่ tapping เท่านั้นเองนะครับ ก็เป็นการเล่นให้มัน short ชับนะครับ ประมาณนี้เนาะตัวนี้ที่ยกตัวอย่างอยู่ใน D นะครับ D major เนี่ยนะครับวิธีการใช้เนาะ ลอง ไปใช้แล้วก็ลองไปฝึกกันดูนะครับว่า น่าจะเอามาใช้ในเพลงได้เยอะนะครับ อย่างนี้เนาะอันนี้ก็คือเป็น Hammer on Pull off นะครับ ยังไงก็ ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับยังไงก็ขอบคุณมากครับ เจอกัน อี พี ต่อไปครับ